พี่น้องครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดสุทัศน์เทพพวรารามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและครับจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบหนึ่งร้อยปีในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่วัดสุทัศน์เทพพวรารามมีกิจกรรมกันมากมายเลยครับและในวันนี้ตีฆ้องร้องข่าวก็จะพาพี่น้องไปชมพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสะเทวมหาเถรซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายใต้ชื่อกิจกรรมในมิวเซียมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นั้นใช้เวลากว่าสิบปีเลยทีเดียวครับในการบูรณะตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสะเทวมหาเถรอดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามครับราชวรมหาวิหารพระองค์นั้นทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ด้านในพระตำหนักก็มีโบราณวัตถุศิลปะวัตถุของวัดสุทัศน์กว่า หนึ่งหมื่น รายการเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ้วยเครื่องมุกที่ชาเอกสารโบราณตาลปัตรพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้นครับนอกจากนั้นแล้วยังเป็นหอจดหมายเหตุที่เผยแพร่พระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพด้านพุทธศิลป์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรผู้ทรงริเริ่มการแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยที่ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับโบราณวัตถุที่นำมาจัดแสดงนั้นล้วนเป็นของหายากและทรงคุณค่าอย่างยิ่งโดยเฉพาะเครื่องถ้วยและที่ชาของวัดสุทัศน์เทพพวรารามที่อยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์ที่สุดครับมีการจัดแสดงเครื่องโต๊ะอย่างสยามแบบเต็มอัตราที่ตั้งตามธรรมเนียมและการตั้งแต่งเครื่องโต๊ะภายใต้พระราชบัญญัติตรวจตัดสินชิ้นเครื่องโต๊ะที่มีที่มามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วล่ะครับและก็ยังคงสืบสานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับประชาชนที่รักทั้งหลายดังนั้นแล้วก็ขอเชิญชวนประชาชนที่รักทั้งหลายทุกๆท่านจูงลูกจูงหลานไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสุทัศน์เทพพวรารามกันมากๆนะครับพี่น้อง